มาน้องๆสนใจโฟนไหมโอกาสทองเลยนะถูกกว่าน,นี้มีอกแล้วเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยรีบโอนมานะถ้าจะเอาเดี๋ยวพี่จองไว้ให้เอางแบบหนึ่งนะคะพี่โอ้อาดิวซะด้วย ขับน้องแต่เร็วๆหน่อยนะครับของมีน้อยโปรแรงหุ้ยถูกมาก iPhone 1 1อโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ของจริงไว้ใจได้มีการโกงราคาเฉพาะนักเรียนเอาไงเดีย9 9ยก4,999บาบาทซะด้วย แต่ว่ารุ่นพี่ของรุ่นพี่ของรุ่นพี่แล้วก็ของรุ่นพี่อีกทีหนึ่งอะของพี่แพรอ oh. บอกว่าร้านเนี้ยได้ของจริงแต่ที่จริงอะร้านเนี้ยเราก็เห็นเพื่อนเราอะที่ชื่อเชอร์รี่เขาสั่งนะแต่เขาบอกว่ายังไม่ได้ของเค้ยแต่ว่าเขาก็บอกว่ารีบโ oh. อนอะเดี๋ยวของมันจะหมดเอาไงดีอะอต้องปรึกษาพี่อิสระเนี่ยว่าจะเอายังไงดี เอาไงดีอแต่เครื่องเนี้ยพี่อีฟก,ก็เพิ่งซื้อให้เมื่อบันเกิดปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาปีเดียวเองอะมันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ iPhone 1 1อะ่ะเขาก็บอกว่ากล้องมันสวยกว่าแถมร้านเนี้ยมีโปรโมชั่นราคาถูกลงมาอีก <c oughs> อ๋อรู้แหละเราต้องใช้แผนนี้ซะแล้วโอ้ยคลิปในติกตอกมันก็ดีเหมือนกันนะ ดูสิเขาถ่ายติดอะไรไม่รู้ว่าเฮ้ยดูคนเดียวสกักกลางคืนด้วยขนลุกพี่อวดูอะไรอยู่หรอเฮ้ยทำไมเสียงหวานจังอะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาผิดปกติอะมามีอะไรก,ก็ก็เห็นนั่งดูแบบเงียบๆคนเดียวไงกลัวเหงาดูคลิปผีเงี่เนี่ย,ยรีบเปลี่ยนเลยเนี่ยพอเค้กมาเนี่ย เนี่ยค่ะสั่นนะทุกคนรีบวิ่งลงดีรออะไรจะใส่บาตรไปให้นะโอเคเดี๋ยวกดไลค์้ก่อนเดี๋ยวดูตอนเช้าดูตอนเช้ามีอะไรหรือเปล่าพี่จะดูเขาคลิปผียดูสิน่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวเพิ่งดูสิมันน่ากลัววางกอดเออเออเออได้มีอะไรก็แบบว่าทำไมหน้าตาอย่างนั้นอะมันไม่มีอะไรเลยนะ ทำไมตาเบิกอะไม่ไม่มีอะไรมีอะไรอะพูดมาก็คือแบบว่าเออก็มีอะไรหรอกแต่ว่าช่วงนี้คือเรียนหนักมากแบบไหนต้องเรียนแบบช่วงนี้ปิดเทอมนะเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วก็แบบไม่เรียนออนไลน์ไงแบบพี่ไม่เห็นวอเครียนออนไลน์เลยเรียนทิปก็แบบเรียนอยู่ข้างบนพี่ไม่เห็นหลอกเรียกรบกวนเดี๋ยวก็นะเรียนทิปคือเรียนทางจิตได้ได้ได้แล้วทำไมแล้วทำไม เหมือนว่าแบบเออคนมันเรียนเยอะแล้วแบบโทรศัพท์มันช้าอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเรียนก็พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันฮะอะไรนะโทรศัพท์ช้าแล้วพี่เพิ่งซื้อให้นะม,นม,นมันเรียนไม่ได้มันหมุดติ้วๆเลยหน้าครูมไม่ชัด <laughs> <laughs> เอ้าอย่างนี้ไหมพี่ให้ยืมโทรศัพท์ช่วงเรียนออนไลน์อะปะไม่เป็นไรโทรศัพท์ช้าใช่ไหมโอ้ยใช้อะไรทาไมหน้าจอแตกขนาดนั้นน่ะที่เพิ่งซื้อให้นะไม่ก็ เดี๋ยวพี่ต้องดูติกต็อกผีไงก็แบบไม่อยากคอมมีซีมันโหลดติกต็อกไม่ได้แล้วยังไงต่อก็แบบมีอะไรพูดมาเลยดีกว่าอ่าแล็ปคอสับสักครั้งอ่ะคอมสับเครื่องนี้เป็นอะไรอนี่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันช้าเน็ตมันหมุนติ้วๆเลยมันลัวแล้วอ๋อเน็ตหมุนติ้วๆติ้วๆเลยใช่ไหม เมื่อวานเนี้ยพี่ทีมเขาลืมจ่ายค่าเน็ตเพอเอิญว่าเขาลืมไงปกติมันตัดผ่านบัตรไงมันก็ไม่มีอะไรนี่มันไม่ได้หมุดแคทติ้วไงหน้าจอมันรวนมันเป็นสีหลงโทรศัพท์เครื่องละหมื่นโทรศัพท์เครื่องละหมื่นที่เพิ่งซื้อเป็นสีหลงแล้วยังไงอะทำยังไงดีอะน้องเค้กซ่อมมันแพงซื้อใหม่เถอะ ช่วงนี้มันมีโปรไงเยอะแยะไปหมดเลยพี่ไม่ไหวหรอกกพพี่เพิ่งซื้อให้ไปอ่ะหมื่นสาเลยนะเครื่องนี้แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่อีฟอนเคก่ะไม่อยากรบกลวนแล้วไงอ่ะจะใช้เครื่องนี้ต่อใช่ไหมไม่นอนเคกมีเงินเก็บอยู่ห้าพันนี่จะบ้าหรอเครื่องนี้พี่ซื้อให้หมื่นสานะ แล้ห้าพัจะซื้ออะไรได้ซื้อได้10บีบใครบอก5,000ซื้อไม่ได้มันมีโปรอยู่นะตอนเนี้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งราคาล้านหนึ่งล้านไหนึด่นตรงเค้กเปิดเดมอลใช่ไหมในรีโวเหรอ no ใน oppo ในยูในยูทูบในเฟซบุ๊กพี่พ้ออะไรอะรีโว่ samsung samsung iphone สิบเอ็ด้ย iphone สิอ็ด ราคาห้าพันเป็นไปไม่ได้น้องเค้กไม่มีอย่าไปเชื่อมีน้องเค้กเปิดให้อยู่เลยนี่ชื่อร้านว่า iPhone ราคาถูกส่งจริงไว้ใจได้แล้วมันมีรีวิวอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาว่าได้ของจริงๆรู้จักไอเชอรี่ปะที่มันกินหมากะทะาด้วยเกาวลายอ๋อหมูกระดาเล่นเองแก้เองเหรอมีใครแก้ให้มันสั่งแล้วดูราคาดูราคาชัดเอาแล้วเชอี่ได้ของยัง มันก็ยังไม่ได้หรอกแต่มันบอกว่าได้จริงๆนะก็รอให้เชอร์รี่อ่ะได้ของก่อนแล้วค่อยสั่งตามลวกันเอาให้ชัวร์ไม่ได้นะพี่อีฟหลังก็ได้ปะของอะ่ะมันมีจาํากัดรอเชอร์รี่ก่อนอืมถ้าของมันหมดอะ่ะเขาบอกมีจาํากัดแล้วมันใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วยอะ่ะน้องเคยต้องออกไปเรียนออนไลน์ถ้าเปิดเทอมมาเรายไม่มี i p h o n นอะ่ะก็จะไม่มีอวดเพื่อนสิห <What? S 1> มายถึงเรียนออนไลน์อะ่ะอืมเดี๋ยวเครื่องมันค้าง เค้กไม่เคยดูข่าวหรอโทรศัพท์ก็ไม่ได้เสียเงินฟรีๆเลยนะน้องเค้กเค้กอัน,น,นอเนี้ยมันหลอกเนี่ยในเพจก็เชื่อถือไม่ได้รีวิวก็ไม่มีมีแต่เจ้าของร้านอะมารีวิวเองแล้วเชอรี่อะเสียท่าโอนเงินไปแล้วยังไม่ได้ของอะถ้าได้ของเนะี่ยพี่จะไม่ว่าเลยนะแต่ว่าเค้กเก็บเงินเองนะพี่เค้กได้โฟนอะมันราคาแค่นี้เองสรุปนะเลิกฝัน มันไม่มีหรอกราคาเนี้ย iPhone 11แต่บ้าเหรอสาม0 0ื่นอัพนุ่นพี่เชื่อก็แล้วแต่ว้าม่รู้เรื่องเลยเลยแกโอเคเลยไม่เคยรู้เลย,เลยพี่คะขอเลขบัญชีเลยค่ะอแได้ดแน่แพี่เขาจองให้แน่แอ่ะกดไลค์มารีบโอนนะจะหมดแล้วโอนเลยดีกว่า เรียบร้อยโอนให้พี่เขาแล้วของถึงภายใน2วันนะครับว้าวเร็วมากโอ้ oh my god ห้าพันที่ฉันเก็บม,มาทั้งชีวิตจะได้กลับไปโฟนแล้วถอดไปนี้นะฉันน่าจะถ่ายรูปให้สวยๆเอาไปเล่นติ๊กตอกเอาไปแอบส่งรุ่นพี่ <c oughs> มันก็ได้นะดีจริงๆเลยความฝันฉันนจะเอาไปอวดเพื่อนให้หมดเลยจะซื้อเคทีห่หมดเลย ถูกและดีมีอยู่จริงๆสองวันสองวันที่น่าทึ่งสองวัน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 เป็นไรของเขาอ่ะไก่บาร์แล้วเฮ้ยของมาส่งแล้วสุดท้ายก็มาถึงอะไรอ่ะเค้ก นี่ไง iPhone 11ที่หนูสั่งโอ้ยวางแลนเดี๋ยวช้ำนี่เห็นไหมใครบอกว่เขาส่งไม่จริงเขาส่งจริงได้ก่อนยีเชอรี่อีกเพราะว่าหนูอะเชอรี่สั่งไปต้งสองเดือนได้เหรอเพราะหนูโอนไวไงโอนไวได้ของไวเออเออมาเปิดมาเปิดมาดูสิไม่เอาอ่ะไม่อยากอยู่กับคนเอาเอาเอาอะไรไอโฟนอะไรนะสิชยอะ นี่ iPhone 11ไม่ต้องมาจับนะเดี๋ยวเป็นรอยมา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 เปิดเลยได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าเข้ามานะั่งสีนั่งนี่ก็ตื่นเป็นปูพรมแดงเลยไหมในที่สุดฉันก็ได้มาไอโฟน e 11อย่ายุ่งนะพี่โดนหลอกใช่สิเห็นไหมบอกแล้ว ไอโฟนของจริงไม่เชื่อไอโฟน e 11ของฉันไอโฟนอ่าชั้นหนึ่งไม่จริงมีชั้นหนึ่งมันเป็นกล่องเปล่านี่อุ้ยไม่จริงอ่ะ พี่อีบเอาไปซ่อนหรือเปล่า,าบบโกกนะพี่ไม่ได้ไปนคนหยิบมาน้องเค้กเอามาจากพี่ทิ้งเมื่อกี้ไงไปสนีเพิ่งมาส่งอ่ะอย่าบอกนะว่าหนูโดๆๆนหลอกอ่ะไม่จริงอะ่ะเอาไปซ่อนเหรอไม่ได้ซ่อนไม่ได้ซ่อนเนี่ยพี่เอามาทต่ไมหนูโดนหลอก เไงดีเออเออเออเอเอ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 เอเอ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 เออเออเอ้เออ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 ่อเออเบอกออเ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 อเออเเออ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 เอเออเเอเออเทอเอเคอเเเลอเออเออเเออเอเออาออเนอเออเออเเอาเออเอเออเอเออเออออดเเเเเเอเอ เ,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 เอาไง,ไงดีอะพี่อีวเ,เอองินหน่ะตั้งห้าพันเนี่ยหนูเก็บมาตั้งปีครึ่งอ่ะเดี๋ยวเราสองคนอะไปแจ้งความกัน <c oughs> นะแล้วก็แคปหลักฐานให้หมดเลยนะ <c oughs> บทเรียนครั้งนี้นะคะฝากน้องๆน,นะคะที่อยู่ทางบ้านที่อยากได้โทรศัพท์อยากได้ iPhone หรืออยากได้อะไรที่ราคาถูกๆวางเงินมัดจําไปหรือว่าสั่งของทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางที่ดีนะคะเราควรจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะอย่าไปหลงเชื่อเพราะโฆษณานะคะหรือรีวิวปอมๆหรือว่าบางทีเขาอาจจะส่งจริงให้กับคนอื่นสุดท้ายเนี่ยมาหลอกหลอกไปเรื่อยๆไงให้ตายใจก่อนทางที่ดีนะคะอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดให้ซื้อกับบริษัทหรือซื้อ กับหน้าร้านที่มีของขายโดยตรงเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เหมือนเสื้อผ้าราคามันแพงยังไงก็เป็นบทเรียนให้กับน้องๆด้วยนะคะต่อไปน,นะคะน้องเค้กนะคะจะไม่เชื่ออะไรที่มันเกินจริงแล้วและเพื่อนๆก็อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาที่มันเกินจริงนะคะไม่งั้นจะโดนหลอกเหมือนน้องเค้กนะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไาด้วยนะคะบ๊ายบายคะ่ะ เออแต่ว่าหนูก็เสียสละไงก็แบบแก้หนึ่งก็แบบกินให้มันได้นานที่สุดแล้วก็แช่ฟีตอ่ะเอากินกินกินเม็ดไข่มุกเอาไว้แล้วก็ไปล้างอ่ะไม่รู้